ชิงร้อยชิงล้านครับท้ายสุดสุดท้ายก่อนนอนแหละครับ
ก่อนนอนเดี๋ยวดูได้ดูแน่นอนฮาแน่นะคะสรุปคะแนนคุณบุโกะตอนนี้มีสองคะแนนค่ะ และคุณอิมนะคะศูนย์คะแนนค่ะ ส่วนคุณตู่สองคะแนนค่ะ ขุดขึ้นมาหารอบนี้ก็สนับสนุนโดยเครื่องดื่มฉลามค่ะ ขุดกันมาโอ้โหนานมากแล้วเรื่องนี้มีการแข่งซูโม่กันในรายการของเราก็เกิดเป็นการสามรุมหนึ่งขึ้นในรายการของเราถามว่าใครเป็นคนที่ยืนอยู่ได้จนสุดท้ายมัมเท่งหรือว่าโหน่งค่ะ
โอ้งี้ เอาละครับหม่ำเท่งหรือโหน่งครับมาหยิบขึ้นมานะครับปิดไว้ เอาละเรียบร้อย เรียบร้อยโอเคมาดูคุณเมื่อก่อนนำอยู่ขณะนี้สองคะแนนคุณหม่ำตัวสุดท้ายได้เลยใครยืนสุดท้ายครับเป็น พี่เท่ง คุณตู่ก็นำสองคะแนนเหมือนกันคนสุดท้ายคือ เท่ง สองเท่งหนึ่งหม่ำดูผลครับมาใครครับยืนอยู่จนสุดท้ายได้
ตัวใหญ่ๆเลยนะ
เป็น
คะแนนขยับขึ้นมาคุณอิมได้อีกหนึ่งคุณตู่ได้อีกหนึ่ง
ขยับมา มาดูผลทางด้านนี้ก่อนสามคนเดี๋ยวมาว่ากันทีหลัง
มาดูผลก่อนมาดูผลก่อน
อ้าวชมครับ
คุณเท่งเปิดครับ หมายเตะ ฮักเกียว
เอาละครับเข้าแล้วครับ
สาม
พออย่างเดียว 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 ลงมา ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วหนึ่ง แล้วหนึ่งแล้วหนึ่งนะครับเหลือสองครับเหลือสองคน เหลือสองคนนะครับเอาแล้วครับไปแล้วสองแล้วครับ โอ้โห
เหลือคนเดียววิ่งใหญ่แล้ว
น้อยเลย
ทีแรกก็กะเกาะแน่นอย่างเดียวเลย
เออ
มันยังไงไม่รู้อะ ไม่อยู่รู้เขาอะ ไอ้จะปล่อยหรือกลัวแพ้
ไอ้จะ
ไอ้ไม่ปล่อย
ไอ้ไม่ปล่อยหรือมันก็ยังไงก็ไม่รู้ มันก็ต้องทำใจอะนะ โอ้ยชีวิต
นะฮะ
อ่ะเป็นไงคะ
อ่ะตกลงก็เป็นคะแนนอ่าหนึ่งสองสาม
อืม
ตกลงหนึ่งก็ร่วงไปนะฮะอ่าแล้วตู่ก็ได้เปิดสองประตูคุณประกบได้เปิดหนึ่งประตูคนเดียวก็เป็นกองเชียร์
ค่ะ
นะฮะ
อ้าวประตูสามช่ามหาสมบัติสนับสนุนโดยเครื่องดื่มฉลามค่ะ
ฉลามเป็นกำลังใจให้คนสู้ชีวิต
ฉลามค่ะ อ่ะ
โอกาสสองท่านนะฮะคุณอิมเป็นกองเชียร์คำตอบมีอยู่ที่นี่แล้วเรียบร้อยเปลี่ยนแปลงไม่ได้หามหาสมบัติออกมาให้เจอในประตูมหาสมบัติ
เป็นยังไง ค่ะ ค่ะ อืม
เนื่องจากว่าคุณตู่นี่เขาก็ชนะก็เลยมีสิทธิ์เลือกก่อนก็เลือกอีกสองประตูด้วยหมายเลขอะไรกับอะไรไปเลยครับ สอง
สองครับ
สองแรกอะไรครับ
สองและสามครับ
คุณบุกโกะ หนึ่งโอเคสามท่านมานี่เลยครับ
หนึ่ง เชิญเลยค่ะ
มาคุณบุกโกะหนึ่งใช่ไหม อ่าลุ้นลุ้นลุ้นฮะเพราะฉะนั้นคุณโตเปิดทิ้งไว้สักหนึ่งประตูเอาประตูท้ายแล้วกัน
ค่ะ
ครับผม
นะแล้วเดี๋ยวหนึ่งสองก็ได้ติดติดกันอังั้นมา เฉพาะคนเดียวนะหนึ่งสองสามลุยเลยครับดึงออกมาเป็น
ครับ
โอ้ ไม่ใช่
ยังได้ลุ้นยังได้ลุ้นยังได้ลุ้นอ่าคุณโตไปสองคุณบุกโกะขึ้นไปหนึ่ง
ยืนไว้ก่อนนะคะยืนไว้ก่อนนะ
พร้อมๆกันเลยนะฮะใครเจอมหาสมบัติเข้ารอบสุดท้ายไปเลยลุยไปเลยเป็นเป็น
โอ้ นี่อยู่ที่ประตูที่สองนะคะ
เลือกได้ตั้งแต่แรกเลย โอ้ดูดูคำตอบนะครับดูคำตอบ
เอามาดูเฉลย สองค่ะขอบคุณนะคะสำหรับคุณอิมและคุณบุ๊กโกะค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะส่วนคุณตู่นะคะเรามีให้อีกหนึ่งล้านต้องเปิดให้เจอปัญญามยุราที่คาโอค่ะ
สองนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ท้ายสุดสุดท้ายนะฮะโค้งสุดท้ายก็คุณตู่ก็นำมา
คุณตู่เข้ามาแล้ว
แล้วก็ได้ด้วยจริงๆเลย
อ่ามีสะสมอยู่ สี่พันห้าร้อยแปดสิบ ยังมีอีกหนึ่งล้านนะคะคาโอจะมอบให้ถ้าเปิดให้เจอปัญญามยุราหกแผ่นป้ายเลย
สนับสนุนโดยบริษัทคาโอคอมเมอร์เชียลประเทศไทยจำกัด
หกใบ
พร้อมครับ
อ่าโชคดีค่ะ
ใบแรกเริ่มต้นนะครับเขาหมายเลข
คาโอไหน
คาโอหมายเลขสิบสองครับ
เอาละครับปัญญามยุราปัญญามยุราปัญญามยุรา
คาโอสิบสอง
ปัญญามยุรา
โป๊ะโอ้ ไปต่อมาครับเขาหมายเลข
หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบค่ะ
คาโอหมายเลขห้าครับ
ห้าค่ะ
ปัญญามยุราปัญญามยุราโป๊ะ ไปต่อไปครับยังไม่เยอะเข้าหมายเลข
หาดีๆค่ะ
คาโอหมายเลขแปดครับ
ปัญญามยุรานะครับปัญญามยุรา
ปัญญามยุรา
โป๊ะโอ้ ไปต่อไปครับยังมีครับ
ป้ายค่ะ
คาโอหมายเลขสองครับ
เอาละครับปัญญามยุรา โป๊ะอ้าวมาแล้วเอาหมายเลข
คาโอหมายเลขสามครับ
ดูซิว่าหมายเลขสามเป็นอย่างไรปัญญามยุราโป๊ะอ้า
อ่าเข้าไปแล้ว
ปิดท้ายให้ได้ครับอะไรดีเข้าหมายเลข
คาโอหมายเลขสิบครับ
ลงมาข้างล่างนี่นะครับ
หมายเลข ค่ะ
ปัญญามยุราโป๊ะโอ้โห
อ่ามาดู
มาดูนะครับ ห้าคุณเท่ง
คาโอเจ็ดค่ะอยู่ตรงนี้
เจ็ดนะครับปัญญา
คาโอเก้าค่ะ
เก้านะครับ
อยู่นี้
มายุรา
คาโอสี่ค่ะ
อนอ
คาโอสิบเอ็ดค่ะคุณส้มและคาโอหกค่ะ
สิบเอ็ด เป็นมายุรา
อ่าเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ได้ไปสิริรวมความ
คุณ คุณตู่ได้ไปทั้งหมด
ไม่น้อย
ครับผม
นะคะ สามหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบค่ะ
อ่ารับไปเลยครับครับ
ก่อนจากการขอบคุณเสื้อพิธีกรนะคะจาก Heartbreaker เครื่องประดับเทวันดาราและรองเท้าชาวแอนคิดค่ะ
ของผมก็ต้องขอบคุณนะครับเสื้อผ้าจากเมติคูลัสนะครับรองเท้าก็มณีสินครับ
อ้าวลาคุณผู้ชมไปก่อนเนาะ
ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับชิงร้อยชิงล้านนะฮะ
ค่ะ
ทุกวันอังคารอย่างนี้นะครับช่องเจ็ดครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ